หมดเนี่ยที่ดินกองมะลุกปะปางเนี่ย คือมันเป็น ตีเนาะสำหรับที่จะมาแปลงเอาควายเอางัวมาไว้ แต่ตอนเนี้ยคือมันบ่สามารถปรับ ได้หมด นะครับ มันบ่สามารถปรับได้หมดแล้ว พี่น้องทางบ้านสันขวางเนาะ ก็จะต้อง ย้ายควายมานะครับย้ายควายมาทางเพศเพราะนั้น วันนี้เขาก็เลยมาอู้กันว่า แล้วจะฮื้อ พี่น้องทางบ้านสันขวางเขาเนี่ยมาอยู่ตรงไหน ซึ่งตอนนี้เขาได้ข้อสรุปแล้ว ว่าเขาจะมาอยู่จุดนี้ โดยที่ แผนหรือว่าแปลนที่วางไว้น่ะมันจะมีถนนเส้นนี้เนาะเส้นนี้ครับแล้วก็จะตัดไปจนถึงกองดินตังปุ้น ไอ้นั่น หน้าวันนี้นะครับหน้าวันนี้ ดินตีจะมาอยู่เนี่ย คือมันบ่เรียบเนาะมันบ่เรียบร้อย แต่เขาจะ ปรับ ตันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะปรับตันนี้ก่อนให้มันเรียบร้อยและสามารถอยู่ได้ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปประสานกับทาง หน่วยงานแหมหน่วยงานหนึ่งก็คือหน่วยงานของกรมชลประทานที่เปิ่นกำลังขุดอยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะขอดินที่เปิ่นกำลังขุดเนี่ยมาถมแล้วก็มาปรับตรงนี้แล้วก็แปลงเป็น ผามควายให้กับ พี่น้องดัง
สันขวาง
สันขวางก่อนนะครับ โอเคก็เอาได้ข้อสรุปตามนี้เนาะ ครับ
ปรับที่ให้เรียบร้อยปรับที่ให้เรียบร้อย
ว่าได้ครับท่านประธาน
แล้วก็แปลง ผามอะไรทำไมให้ควายได้อยู่มีที่อยู่เนาะถึงจะสามารถที่ว่าจะมาได้ มีที่อยู่ที่กินเนาะ
ผามกันเตะปุ่นก็ซื้อสังกะสีไหมซื้อไม้มดก้าคว้าไม้ก้า
คงไม่
ฮะ
คว้าไม้หมดอะมันต้องคว้า
เตะแล้วลื้อแล้วมันถึงแล้วเนาะ
นะครับ อันกับตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ปัญหาจุดนี้ไปก่อนเนาะช่วยกันแก้ปัญหาเพราะว่าบ้านเมืองมันจะไปทางหน้าละนะครับเพราะทางนั้นเขาก็จะเข้าทำงานเขาก็ทำงานไปได้ เขาก็มาซ้ำหูผมผมหูแล้วกันนี่เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาดินมาถมให้ผม
เจ้าเจ้า
เพิ่นจะได้มา
เจ้า
นั่นก็ว่า
แม่นแม่น
นะครับ โอเค อันเอาตามนี้นะครับเนาะ
มันต้องมาปรับปีให้ผม
อ่า โอเค
ต้องมาปรับที่แปลงถนนเข้า
ก็ต้อง มาเคลียร์ลี
จุดสำคัญที่สุดคือ
เพราะ อ่ะ ครับ
เจ้าของควายต้องเข้ามาหาคอกได้สะดวก
ครับอืม
เจ้า ยังเปิ้นมีมาหินคุกหมดเหมือนกันเนาะต้องนึกถึงตอนที่กลางภาษาเนี่ยตอนที่ว่าฝนตกหนักๆเนี่ยแล้วก็
ครับ ครับ
ดินจะนี่เนี่ยนึกภาพเถอะเข้ามามันได้
ครับ อืม
เราต้อง เดินทางเข้ามาสะดวกโดยยังเปิ้น
ครับแล้วตอนนี้หลังจากที่ฟังหัวหน้าสรุปแล้วพอใจจะได้ นักน้อยแค่ไหนของ
ก็
ครับ
พอใจอยู่เอาอย่างที่หัวหน้าว่าน่ะขอฮื้อเปิ้น
ครับ
ฮื้อตังเขาเข้ามาหาที่ว่าควายอยู่สะดวก
ครับ
เจ้าแล้วก็มีหน้าที่เพียงพอที่ควายอยู่
ครับ
ขอแค่เนี้ยขอฮื้อปรับพื้นที่ให้มัน ฮื้อควายอยู่ได้สะดวกอีกกะเปาะ
ครับ
เจ้า
แม่ชื่ออย่างก็
แม่แมวเจ้า
แม่แมวนะครับเนาะ
เจ้า
นี่ครับ เป็นแม่แมวกลุ่มควายของอันสันขวางนะครับ
เจ้า
เก้าลายโอเคครับผม แล้วปอเราโอเคก็อันจากฟังสรุปแล้วครับตีแก้ปัญหาของหัวหน้า บนบอกมา
ลุยไปทำงาน
มีตรงไหนตีจะเพิ่มเติมแผมก็พอ
ถ้าเปิดปั๊บตีของเราดีเนี่ยก็มีปัญหานะเนาะ
ปรับ
ครับ
แปลงตี้แปลงถมดินอย่างเรียบร้อยปั๊บตีปั๊บปั๊บ
ปั๊บตีเนาะ แล้วก็ คือท่านประธาน
มือนี่เนาะ
ครับ
แปลงถนน
จัด
ครับ
ขึ้นมาเป็นถนนเนี้ย
แปลง แปลน
ครับ
อันยังก็ที่ว่าแปลง
ขอให้มีถนนแล้วก็อันพื้นที่จะแปลง
วานหญ้าเหีย
ที่แปลง
ผามนี่เรียบให้เขาเหีย
พื้นที่บ้านสวนกวางอยู่เท่าใด
แปลงหญ้า
นี่เตี้ย
แปลงหญ้า
บ้านสันสลีเปิ้นมีถนนอยู่มันก็เปิ้นเก็บก่อนแค่นั้นก่อน
แปลงหญ้าเดี๋ยวมีตามมานะครับเนาะ
รถเขา
หญ้า
โอเคถือว่าก็
อาจจะวานก่อนนี่นะ
พอใจแล้วนะป้าเนาะ
แบ่งพื้นที่ก่อน
ก่อยๆเนี่ยไปเป็นขั้นๆเนาะ
ขั้นเป็นตอน
ได้ก็เจ้า
ครับ
อันนี้นี่มีปัญหา
เนี่ย แล้วก็
เจ้า
อันนี้เขาจะ
แปลงหญ้านี่หญ้านี่มัน
เพราะเฮามาเฮาหวานได้เลยเนาะลุงเนาะแต่ว่าสลี
ต้องออกกันนะก็มาได้นะ
ครับ
เปิ้นนี่ต้องเคลียร์พื้นดินก่อน
มันเหงากันเนาะ
รถเตียวของเฮานี่มันรถได้เตียว
โอเคของปอเรามีอย่างแนะนำครับป่ะ มี
มีอย่างแล้วครับแค่นี้ก็
อย่างแล้วเนาะพอใจแล้วป่ะเนาะ
พอใจแล้วพอใจแล้วของหัวหน้า
ท่านประธานครับ
ครับ
เราจะได้อู้อย่างครับอันสมาชิกใหม่สักหน่อยแล้วครับท่านประธาน
มัน
ครับ
ไหนๆเขาก็อย่างอื่นเขาก็อู้กันไปแล้วเนาะพอดี ท่านนี่ก็ล้อ ตั้ง เปิ่นมาปรับตีปรับอย่างนี้ตั้งสุประทานเนี่ยนะ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็มาแปลงมาอย่างอยู่ได้
อ๋อ
ครับมันก็มีอย่างเนาะ
ขอแค่นี้นะพ่อเนาะ
ครับครับครับขอให้มาปรับตี ให้หมู่ตั้งสันขวางมาได้อยู่ ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพื่อมันก็ดีอยู่ครับ
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับนี่
โอเคป่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะได้ประสาน
ขอบคุณหัวหน้านะครับ
เดี๋ยวผมจะได้ประสานกับตังชลประทานเพราะว่า ยัง เนี่ย จะยังอู้กันได้อยู่ เนาะ
อันนี้ก็เป็นการอัปเดตครับการแก้ปัญหาของเขตถ้ำล่าสัตว์ป่าหนองซ้ายรวมกับอันกลุ่ม
ครับผมขอบคุณครับ
ควายเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบ้านสันสลีแล้วก็บ้านสันขวางครับก็ได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วคือ เดี๋ยวหัวหน้าวราริศ ชัยสารจะช่วยประสานกับอันกลางต่างกรมชลนะฮะคือนำดินที่ขุดได้ขุดจากหนองมาถมให้ เรียบเพื่อที่เตรียมพื้นที่ไว้สำหรับทำผามงัวผามควายให้กับเจ้าบ้านบ้านสันขวางแล้วก็จะมีการ ปรับ ทางเข้าถนนตรงนี้ให้เป็นถนนครับเพราะว่าจะต้องทำถนนเชื่อม ต่อจากของกลุ่มควายสันสลีเพื่อมาหาบ้านสันขวางบริเวณนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอัน สนามปลูกหญ้าเป็นพื้นที่ปลูกหญ้านะฮะ ส่วน เกาลายนะ เจ้าบ้านเกาลายจะมาอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
ใกล้นะนี่นะมัน
โอเคอันนี้ผมกลับไปก่อนนะครับครับขอบคุณจ้านะครับสวัสดีครับ โอเคครับผมก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามก็เดี๋ยวถ้าจะได้ก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ทราบเป็นระยะระยะผมกับโครงการนี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ่ฮ้อนกันเนี่ย
คนละกูเราก็ทำรุ่นนั่งได้
เลย
พอแล้วพอแล้ว